บทนำ ในช่วงกลางปี 2025 ท่ามกลางความตึงเครียดที่ยังคุกรุ่นระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตก สหรัฐอเมริกาได้ส่งมอบยานเกราะและรถถังหลายร้อยคัน มูลค่ารวมกว่า 66.9 พันล้านดอลลาร์ไปยังชายแดนยูเครนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งด้านการป้องกันประเทศให้แก่กองทัพยูเครน การเคลื่อนไหวครั้งนี้ก่อให้เกิดแรงสะเทือนทางการเมือง ความมั่นคงและยุทธศาสตร์อย่างรุนแรงต่อรัฐบาลรัสเซีย จนหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่า รัสเซียกำลังตื่นตระหนก อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง บทวิเคราะห์นี้จะเจาะลึกถึงความหมายขององค์การส่งมอบยุทโธปกรณ์ดังกล่าว ประเภทของรถถังและยานเกราะที่สหรัฐอเมริกา ส่งไปความกังวลของรัสเซียผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์และแนวโน้มอนาคตของสงครามในยูเครน 1. รายละเอียดการส่งมอบยุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกา การส่งยุทโธปกรณ์มูลค่ากว่า 66.9 พันล้านดอลลาร์ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือธรรมดาแต่เป็นการสนับสนุนทางการทหารที่มีความหมายทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง โดยประกอบด้วย รถถังหลัก Main Battle Tank MBT เช่น M1A2 Abrams จำนวนหลายร้อยคัน รถหุ้มเกราะลำเลียงพล APC รุ่น Stryker และ Bradley ยานเกราะติดอาวุธล้อ IFV สำหรับสนับสนุนทหารราบ ระบบป้องกันตัวเองขั้นสูงเช่นระบบ Active Protection System APS อะไหล่และการซ่อมบำรุงระยะยาว การฝึกอบรมกองกำลังยูเครนโดยทหารสหรัฐอเมริกาและนาโต การจัดส่งเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยูเครนกำลังเปิดฉากตอบโต้รัสเซียในหลายแนวรบ โดยเฉพาะภาคตะวันออกของประเทศ 2. ทำไมรัสเซียจึงตื่นตระหนก การใช้คำว่า รัสเซียตื่นตระหนก ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเพราะการส่งรถถังของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ไม่ใช่การช่วยเหลือทางทหารแบบจำกัดเช่นที่ผ่านมา แต่มีลักษณะของการเสริมสร้างกองทัพยูเครนให้ทัดเทียมระดับนาโต ปัจจัยที่ทำให้รัสเซียรู้สึกไม่มั่นคง มีดังนี้ 2.1 ความสามารถในการรุกกลับของยูเครนเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด รถถัง M1A2 Abrams มีสมรรถนะที่เหนือกว่ารถถัง T-72 และ T-90 ของรัสเซียในหลายด้านเช่นความแม่นยำของปืนใหญ่กล เกราะที่ทนทานต่อกระสุนเจาะเกราะ และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย 2.2 จำนวนมหาศาลของยุทโธปกรณ์ การส่งมอบหลายร้อยคันในคราวเดียวทำให้รัสเซียกังวลว่าจะไม่สามารถควบคุมแนวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในภูมิภาคโดเนตสก์ ลูฮานและซาโปริเชีย 2.3 สัญญาณจากสหรัฐอเมริกาและนาโต การลงทุนมูลค่ามหาศาลครั้งนี้แสดงถึงความตั้งใจของสหรัฐอเมริกา ที่จะไม่ปล่อยให้ยูเครนแพ้และจะยังคงสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง ซึ่งอาจตีความได้ว่าเป็นการเข้าสู่สงครามทางอ้อม 2.4 ความเสี่ยงต่อดินแดนที่ถูกยึดครอง ด้วยอาวุธใหม่เหล่านี้ยูเครนอาจสามารถยึดคืนดินแดนที่รัสเซียยึดครองไว้ เช่นไครเมียหรือดอนบาสได้ง่ายขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่รัสเซียไม่อาจยอมรับได้ 3. รายละเอียดรถถังและยานเกราะที่สหรัฐอเมริกา จัดส่ง 3.1 M1A2 Abrams เครื่องยนต์กังหันก๊าซ 1,500 แรงม้า ปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตร แบบ smoothbore เกราะชั้นสูงรุ่น Depleted Uranium ระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ ระบบ APS ป้องกันกระสุนต่อต้านรถถัง 3.2 Stryker IFV ยานเกราะ 8 ล้อน้ำหนักเบา เคลื่อนที่ได้เร็วบนทุกสภาพพื้นที่ รองรับปืนกลหนักและป้อมปืนอัตโนมัติ ใช้ลำเลียงทหารราบเข้าสู่แนวหน้า 3.3 Bradley Fighting Vehicle มีเกราะป้องกันดีเยี่ยม ป้อมปืนอัตโนมัติ 25 มิลลิเมตร เครื่องยิงจรวด TOW สำหรับต่อต้านรถถัง 3.4 ระบบสนับสนุนอื่น ๆ รถซ่อมบำรุงภาคสนาม ระบบสะเทินน้ำสะเทินบก ระบบควบคุมการรบ CCISR 4. ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ 4.1 สงครามเข้าสู่ยุคใหม่ สงครามในยูเครนเปลี่ยนจากสงครามแบบกองโจรเป็น สงครามแบบประจันบานระหว่างรถถัง ซึ่งเป็นสไตล์ที่รัสเซียไม่ต้องการให้เกิด เพราะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการต่อสู้ 4.2 รัสเซียต้องปรับกลยุทธ์ กองทัพรัสเซียจะต้องหาทางจัดการกับ M1 Abrams ซึ่งมีความได้เปรียบอย่างมากเช่นใช้โดรนติดระเบิดหรือจรวดต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ 4.3 ชาตินาโตเริ่มมีบทบาทมากขึ้น ความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาเป็นสัญญาณชัดเจนว่านาโตจะไม่ถอยออกจากยูเครน และจะคงความสนับสนุนแบบไม่จำกัด ซึ่งอาจนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างนาโตกับรัสเซียโดยตรงในอนาคต 4.4 ความสัมพันธ์จีนรัสเซีย เมื่อรัสเซียถูกกดดันหนักจากฝั่งตะวันตก อาจต้องหันไปพึ่งพาจีนมากขึ้นซึ่งอาจเปลี่ยนดุลอำนาจของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกไปด้วย 5. ปฏิกิริยาจากรัสเซีย หลังการขนส่งรถถังของสหรัฐอเมริกาเข้าสู่ยูเครนกระทรวงกลาโหมรัสเซียออกแถลงการประณามว่าเป็นการยั่วยุโดยตรง และขู่ว่าจะตอบโต้ด้วยอาวุธขั้นสูงและปฏิบัติการรุนแรงยิ่งขึ้น นอกจากนี้รัสเซียยังเริ่มขยายกำลังทหารในเบลารุสและแถบคาลินินกราด พร้อมทั้งทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ไฮเปอร์โซนิก ในทะเลดำอีกครั้ง 6. ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ นักวิเคราะห์จากสถาบันแรนและ IISS แสดงความคิดเห็นตรงกันว่า การส่งรถถังครั้งนี้คือ game changer สำหรับยูเครน รัสเซียจะต้องรับมือกับรถถังและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เป็นการประกาศว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่มีวันปล่อยให้ยูเครนล่มสลาย 7. แนวโน้มในอนาคต 7.1 สงครามอาจขยายวงกว้าง หากยูเครนใช้รถถังใหม่โจมตีลึกเข้าไปในเขตดอนบาสหรือไครเมีย รัสเซียอาจประกาศสงครามเต็มรูปแบบและอาจเปิดแนวรบใหม่จากเบลารุส 7.2 การตอบโต้ทางไซเบอร์ รัสเซียอาจใช้หน่วยสงครามไซเบอร์ GRU โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครน หรือแม้แต่ประเทศในนาโตเพื่อปั่นป่วนและลดทอนขวัญกำลังใจ 7.3 การตอบรับจากประชาคมโลก การส่งรถถังจำนวนมากอาจทำให้บางประเทศ เช่นจีนอินเดียหรือบราซิลเริ่มวิตกกังวลว่าความขัดแย้งจะลุกลาม และอาจเริ่มแสดงท่าทีที่ชัดเจนมากขึ้นในสหประชาชาติ สรุป การส่งรถถังหุ้มเกราะมูลค่ากว่า 66.9 พันล้านดอลลาร์จากสหรัฐอเมริกาไปยังชายแดนยูเครน คือการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญอย่างยิ่งต่อสมรภูมิยุโรปตะวันออก ไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพให้ยูเครนตอบโต้การรุกรานจากรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แต่ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าชาติตะวันตกพร้อมยกระดับความขัดแย้งทางการเมืองและทหารเพื่อต่อต้านการรุกรานของรัสเซีย แม้ยังไม่อาจคาดเดาว่าสงครามครั้งนี้จะสิ้นสุดเมื่อใด แต่ที่แน่ชัดคือสถานการณ์กำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ ที่อาจส่งผลต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคยุโรปและโลกในระยะยาว หากคุณต้องการเวอร์ชันย่อ 500 คำหรือแบ่งเป็นโพสต์สำหรับโซเชียลมีเดีย พร้อมรูปภาพประกอบโปรดแจ้งได้เลยครับ